แค่ข้าวไข่ดาวแล้วก็เอาซอสก็พอ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้
ได้กินแล้วเจอพี่ได้กินข้าวไข่ดาว ว้าว ตอนแรกเขาจะกินเมนูนี้ตอนครัวเราเสร็จแต่ว่ามันหิวมาก
เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ
กินแค่นี้ก็พอแล้ว วันนี้ก็มีความสุขแล้วได้กินไข่แล้ว
ร้อนนะ
อืม
เป็นไร
คิดถึงแม่ อิ่มอันนี้แต่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวต่อ อร่อย ว้าว
ให้ฉันดูแลเธอไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ
เราแพ็คสินค้าแล้วก็
จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี